วันนี้นะคะเราจะมาพบกันกับคลิปความแตกต่างระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะนี่คำถามของเขาเรามาดูสิคำถามมีว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะสำคัญเหมือนกันหรือไม่ ข้อต่อไปเป็นการคาดคะเนคำตอบที่เรียนต้องตอบเองนะคะต่อไปดูอุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้ดูอุปกรณ์ที่ครูนำมาให้นะคะ อันนี้คืออะไรคะ
ก้อนหิน
ก้อนหินครูนำมาแทนลูกแก้วนะคะก้อนหินมีชีวิตไหมนักเรียน
ไม่มี
ไม่มีต่อไปอันนี้คืออะไรคะ
สาหร่าย
สาหร่ายมีชีวิตไหมคะ
มี
มีอันนี้คืออะไรเอ่ยนี่คืออะไรเอ่ย
ใบ หะ
อันนี้เรียกว่าจอกแหนค่ะจอกแหนมีชีวิตนะคะต่อไปปลาไหนหาปลาสิหาปลาสิปลาอยู่ไหนเอ่ยนี่เห็นปลาไหมคะเห็นปลาไหมคะ
อ๋อจอกแหน เห็นค่ะ
ปลามีชีวิตไหมคะนักเรียน
มีค่ะ
มีชีวิตนะคะต่อไป ลืมไปขอโทษทีค่ะอันนี้คืออะไรคะ
อาหารปลา
อาหารปลาทีนี้เราจะมาทำการทดลองกันนะคะเราไปดูในหน้าที่22เราต้องบันทึกอะไรบ้างนะคะ ดูก่อน ดูในอ่างปลาดูในอ่างปลาค่ะดูในอ่างปลาเลย ดูในอ่างปลาเลย ในอ่างปลามีอะไรบ้างคะดูซิในอ่างปลามีอะไรบ้าง วาดรูปเลยนะคะวาดรูปเลย ดูซิมีการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตไหมดูสิคะมีอะไรเคลื่อนไหว ให้ปลาหาปลาให้เจอสิ ต่อไปภาพที่สองดูตอนครูใส่อาหารปลานะคะเกิดอะไรขึ้นดูตอนครูให้อาหารปลาเกิดอะไรขึ้น วันนี้สงสัยปลาไม่หิวนักเรียนสงสัยปลาไม่หิวนะคะสงสัยปลาไม่หิว โอ้ยสงสัยปลาไม่หิวค่ะ รอสักครู่นะคะไม่ทราบว่าปลาได้กินอาหารไหมคะ ไม่เป็นไรมาแล้วค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะปลามาตอดอาหารแล้วเห็นไหมคะนักเรียนบันทึกผลลงไปเลยค่ะบันทึกผลลงไปเลยว่าเห็นอะไร เห็นไหมสิ่งมีชีวิตทำไงเมื่อมีอาหารลงไปปลาทำไมคะ ปลามากินอาหารวาดภาพลงไปค่ะส่วนการสรุปผลเราค่อยมาสรุปพร้อมกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
กิน